ฮัลโหลทุกคนค่ะ คือวันนี้อยากจะมาขยี้ความน่ารักของเจ้าโยนาให้ดู อันนี้เป็นวิดีโอที่แป้งถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนนั้นยังพูดไม่ได้เลยค่ะ เดินก็ยังไม่ค่อยได้ด้วย แต่เจ้าโยนาจะเป็นเด็กที่เลี้ยงง่าย ไม่ค่อยงองแงค่ะ จะพูดอะไรก็ฟังไปซะหมด ยิ้มเก่งแล้วก็หัวเราะได้ทั้งวัน ที่ทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพราะว่าอยากเก็บเป็นความทรงจำตอนเด็ก ๆ ของเจ้าโยนา นี่ชอบขี่คอคุณนางด้วยค่ะ ติดพ่อแป้งเป็นที่สุด ส่วนเวลาที่ต้องกล่อมนอนเนี่ย เจ้าโยนาชอบให้คุณลีเกาหลังให้ค่ะ แล้วก็ต้องเป็นมือคุณลีเท่านั้นด้วยนะ เป็นคนอื่นแล้วไม่ยอมเลย แล้วก็เป็นเด็กที่ขี้อ้อนมาก แล้วเห็นอย่างนี้แต่รักสะอาดมาก อะไรมาเปื้อนเท้านิดหน่อยคือจะไม่ได้เลย แต่ถ้าวันไหนที่หน้ามอมแมมคือไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ายังส่องกระจกไม่เป็น <laughs> ช่วงวัยนี้เป็นช่วงที่น้องกินข้าวเก่งที่สุด อะไรก็อร่อยไปหมดกินง่ายไปซะทุกอย่าง ไม่ว่าคุณนางกับคุณลีจะทำเมนูอะไร คือไม่ต้องทำกับข้าวแยกเลยค่ะแต่ขอไม่ใส่พริกก็พอ และคราวก่อนแป้งก็เคยพูดไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งว่าเจ้าโยนาเนี่ยไม่ใช่ลูกชายของคุณลี แล้วก็ไม่ใช่ลูกแป้งด้วยนะ สิ่งที่เป็นความจริงที่สุดที่หลาย ๆ คนอาจจะรู้แล้ว ก็คือว่าพ่อเจ้าโยนาเนี่ยเป็นน้องชายของแป้งค่ะ แต่ด้วยความที่เขาต้องไปทำงานนะคะ เจ้าลิงสองตัวนี้ก็เลยต้องอยู่กับคุณลีและคุณนาง คลิปวันนี้ขอให้เจ้าโยนาได้เฉิดฉายความน่ารักไปก่อน และเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเล่าเกี่ยวกับเจ้าซามูเย็นบ้าง โอ้โห เปิดพุงโชว์เชียน่ารักใช่ไหมล่ะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย